ส่งกำลังใจไปด้วยจ้าบอส เต็มวงรวมน้องเพชรน้องพลอยมาแต่ใสครับ น้องเพชรน้องพลอยบ่เคยได้มาอยู่วงใจเกินร้อยเด้ครับ ถามเล่นหรือถามอีหลีนี่ คนเลยสิสับสน น้องเพชรน้องพลอยเป็นลูกของบอยของแอนครับ เป็นเด็กน้อย อายุยังบ่ทันได้ถึง3 ขวบสิมาอยู่วงใจเกินร้อยได้จังใดครับ ถามหยอกบ่หรือจั่งใด คันถามหยอกในวงเล็บว่าหยอกเนี่ยเด้อเพราะผมซีเรียส คันผมอธิบายไป ตรงๆมันอาจสิบ่เข้าหูนะ บางเทื่อผมก็บ่ฮู้ว่าหยอก เป็นไดครับหลายคนก็คงสิได้เห็น ผลงานใหม่ของใจเกินร้อยนะครับ ทางด้านหน้าเวทีเนาะมือเปิดฤดูกาลผู้ใดบ่ได้มาก็คงสิได้เห็นทางโซเชียลต่างๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับทั้งคำแนะนำและก็คำชมเชย ขอบพระคุณหลายๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกขั้นตอนที่กลั่นกรองออกมาเป็นผลงานนะครับ ล้วนแล้วแต่เกิดจากความตั้งใจแหละ ให้ ทุกอย่างมันออกมาได้ balance กันแล้วก็ smooth สมดุลที่สุดนะฮะทั้งด้านแสงสีเสียงภาพรวมทุกอย่างนะครับด้านชุดด้านงานโชว์อย่างต่างๆนะครับเฮาสิบ่ให้ไปหนักหรือไปแบกไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งให้มันดูอึดอัด แขวงคำม่วนท่าแขกครับผม พี่น้องนครพนมนี่ใจดีเด้ แม่ฮักผมก็อยู่โอ้แต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กน้อยตั้งแต่ลำ อายุ14 13 14 15ปีขอบคุณครับอาหารมาแล้ว กินผู้เดียว ขอบคุณครับ กินคนเดียวเก๋ๆ จานใหญ่มาก พีวิทย์กับอาทชัยสงสัยบ่ทันตื่น ออกจากอุดรมื้อเช้านอนหลังเวทีกันเพราะว่าฝนตกก็อยากเพราะว่ามันออกงานใหม่ครับก็ต้องอยู่กับคนงานก่อน ต้องเบิ่งคนงานก่อนครับผม
จองห้องไว้ที่กี่โมง
อ๋อครับ
โทษที
เปิดวงใจเกินร้อยให้เกินร้อยเลยค่ะขอบพระคุณครับผม ได้ยังกินเอามายำวุ้นเส้นครับ ที่พักตรงนี้อยู่นอกเมืองครับแต่ผมก็มาพักบ่อย มาพักหลายครั้งแล้วครับเวลามาแสดงที่นี่ ก็จะมาพักแต่ที่นี่เลยครับอยู่นอกเมืองเงียบสงบได้นอนแล้วก็ห้องมิดชิดมืด หลับดี ปีนี้โมทนเดชสุดปัง ขอบคุณพี่เจ้าหญิงวุ่นวายนะครับ หมอลำทันสมัยใจเกินร้อยขอบคุณครับ ปกติถ้าทุกอย่างแบบมันเรียบร้อยอะครับผมทุ่มหนึ่งผมจึงเข้าหลังเวทีก็ได้แต่ว่า ช่วงนี้มันออกงานใหม่ ต้องไปอยู่หลังเวทีเร็วในจังหน่อยครับ และวันนี้ก็แสดง2 ทุ่มด้วยนะครับเริ่ม2 ทุ่ม ขอบคุณทีมพี่ๆแม่ๆนะครับทุกบ้านทุกชมรมเลย บ้าน EB หลายคนก็เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด ชุดมอสบอยที่ใส่โชว์สวยเท่มากค่ะขอบคุณครับโอ้ยแค่ใส่ชุดจีนกับเสื้อผ้าแล้ว ขอบคุณพี่ปาเด้อทีมระยองทีมแม่สีนวลกรุงเทพ ทีมแม่คุณแม่จันทบุรีพี่มยุรี สุดยอดไม่มีคำติมีแต่คำชม ครับผมมันอาจจะมีบางอย่าง มันก็ธรรมดามันมักไผมักมันเนาะพี่น้อง อาจจะมีบางอย่างที่ มันอาจสิบ่ถูกใจหรืออิหยังเสียก็ค่อยๆปรับไปเนาะต้องให้เวลาที่เพราะมันเพิ่งเปิดวงเพิ่งแสดง